แน่น้องๆดีใจกันใช่ไหมคะใกล้จะปิดเทอมแล้วพี่นัตตี้มีกิจกรรมดีๆมาให้น้องๆทำระหว่างปิดเทอมด้วยค่ะโดยให้น้องๆนะคะบริหารเวลา1 เดือนเต็มๆที่ได้หยุดพักให้เกิดประโยชน์ค่ะ ด้วยการให้น้องๆเนี่ยเขียนเข้ามาบอกค่ะว่าน้องๆเนี่ยวางแผนการใช้เวลาในช่วงปิดเทอมที่จะมาถึงเพื่อทำงานอดิเรกหรือกิจกรรมอะไรให้เกิดประโยชน์กันบ้างคะ ฟังแค่นี้เนี่ยน้องๆอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยแล้วฉันจะทำอะไรดีล่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลานะคะถ้าน้องๆรู้เนี่ยอย่าลืมเขียนส่งเข้ามาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ต้องมีของรางวัลให้น้องๆอยู่แล้วค่ะและของรางวัลของพี่นัตตี้ก็คือตัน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 เลโก้ซิตี้รุ่น7746ค่ะ น้องๆอยากได้กันใช่ไหมคะอยากได้ไหมคะ อยากได้ใช่ไหมล่ะคะงั้นอย่าลืมเขียนเข้ามาบอกพี่นัตตี้นะคะว่าปิดเทอมเนี่ยทำอะไรทำงานอดิเรกหรือว่ากิจกรรมอะไรให้เกิดประโยชน์บ้างคะอย่าลืมส่งเข้ามาบอกนะและของรางวัลเนี่ยก็จะส่งไปให้น้องๆเลย ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของพี่นัตตี้แล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาเจอกับพี่นัตตี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะไม่ต้องคิดถึงพี่นัตตี้นะคะเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะวันนี้นะคะพี่นัตตี้จะต้องขอลาไปก่อนค่ะน้องๆงั้นน้องๆไปดู